สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องดาวสุขภาพกันนะคะ รหัสนี้ห้าห้าสอง น่ากลัวเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เขาเสียนะ ดาวศุกร์คือตัวนี้นะ ดาวศุกร์ การเงินเสีย นะ การเงินก็เสียด้วย และสุขภาพก็ไม่ดีด้วย เพราะว่า ดาวเสียอยู่บนฐานไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเสียอยู่บนฐานไม่ดี เพราะไปชนตัวเสีย ไปชนหีนะ ไปชนพยายะ แล้วมาอยู่ฐานไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ ชนเสียแล้วอยู่ฐานไม่ดีเนี่ย อันนี้คือเป็นปมด้อย เป็น เป็น เป็นข้อที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะ ก็คือการเงินไม่ค่อยดี แล้วบ่งบอกถึงสุขภาพนะ สุขภาพก็แปลว่าช่วงท้อง ลำไส้หรือมดลูกคนนี้นะ ดวงอย่างนี้แปลว่าสุขภาพอย่างน้อยก็ต้องมีดวงผ่าตัด นะ ดาวศุกร์นี่คือเรียนรู้เรื่องสุขภาพกันวันนี้นะ แล้วก็คนที่มีรหัสนี้ห้าห้าสองต้องระวังเรื่องสุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพมาแรงนะ อ่า แล้วดาวจันทร์ ดาวจันทร์ตัวเนี้ย ดาวจันทร์ตัวนี้คือเลขสองเนี่ย ก็ชนเสีย เห็นไหม ดาวจันทร์ก็ชนเสียชนมรณะ แล้วไปอยู่ฐานไม่ดีเห็นไหม เนี่ย ทีนี้ ก็ในเรื่องของใครอ่ะ เป็นกรรมเรื่องอะไร เป็นกรรมกับแม่ เป็นกรรมกับลูก อ่า เป็นกรรมกับความรัก เห็นไหม แล้วก็ชนตัวนี้ด้วยเห็นไหม ตัวนี้คือตัวกรรม ดาวจันทร์เสีย เนี่ย มีกรรมกับใคร มีกรรมกับแม่ มีกรรมกับลูก มีกรรมกับคนรัก นะ ชนดาวเสีย ก็เรื่องสุขภาพก็เกี่ยวกับน้ำทั้งหลาย เช่นไต ต่อมไต นะ หรือซีด น้ำเกี่ยวกับน้ำหมดเลยนะ เนี่ยคือดาวจันทร์เนี่ย ทีนี้สุขภาพมาแรง เพราะอะไร นี่ก็ชนเสียอยู่ฐานไม่ดี อันนี้ก็ชนเสียอยู่ฐานไม่ดีนะ นะ ก็แปลว่า ดาวตรงนี้ ช่วยอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ แล้วดาวห้าตัวนี้คือดาวพฤหัสคือวันเกิดของเขา ห้า เดือนเกิดก็ห้า เกิดเดือนเมษา แล้วมาอยู่บนฐานเสานี่คือคู่ศัตรูนะ อืม เนี่ย เขาเรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่พระคู่โจร คำว่าคู่พระคู่โจรแปลว่าคนเนี้ย จะไปทางด้านดี สภาพแวดล้อมดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็ที่บอกอะเช้าไปทำบุญตักบาตร เย็นก็พอเข้าผับเข้าบาร์หรือไปตกเบ็ดตกปลาอะไรเงี้ย ทำบุญก็ได้ ทำบาปก็ได้ไปได้หมดนะคนนี้ แต่ถ้าให้ดีชีวิตของเขาถ้าให้ดีจริงๆนะ เขามีทางออกนะ แต่เขาไม่ไป ทางออกของเขาคือเนี่ยดาวเทวดาอยู่นี่ นะ ดาวเทวดาอยู่นี่ก็คือ ต้องให้เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในเรื่องบาปเรื่องบุญนะ ให้เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญแล้วเขาก็จะ หาทางแก้ได้และหาทางออกได้ ส่วนดาวพี่น้องของเขาเนี่ยเรื่องเงินทองนะเรื่องเงินทองและดาวดีๆมหาอุดดีๆไปอยู่ตรงพี่น้องหมดเลยแปลว่าพี่น้องของเขาทุกคนและแม้แต่เพื่อนฝูงเขาก็จะมีความมั่นคงในชีวิตทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้ดีหมด <laughs> ยกเว้นตัวเราตัวเอง <laughs> ยกเว้นตัวเองที่ไม่ดี นะทีนี้ดาวสิบแปดตัวเนี้ย จริงๆแล้วสิบแปดหมายถึงอำนาจนะมันหมายถึงคนในเครื่องแบบหรือผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นเนื้อคู่ไปคู่นะ อ่าเนี่ยคู่เขาแต่คู่ซ้อนกันอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้มีคู่คนเดียว นะนะสังเกตนะแล้วก็ มันมีโอกาสที่จะคำว่ารักซ้อนหรือแม่ไม้นี่นี่สิบสามนะให้ให้สังเกตสิบสามเนี่ยดาวศุกร์เขาเสียสิบสามศุกร์อยู่บนสิบสามอย่างนี้มักจะ เลิกลาหย่าร้างเป็นไม่ได้นะอืมนะก็เลย คง สุดท้ายแล้วจะโสดนะเพราะว่าอะไรดาวแม่ไม้นะ ศุกร์เขาเสียไงศุกร์มันหมายถึงความรักและการเงินทีนี้การเงินไม่โอเคความรักก็จะไม่โอเคด้วยมักจะขมขื่น เรื่องเงินได้เสมอ นะเขาเป็นคน เงินถุงเปิดถุงขาดอย่างเนี้ยมีเงินไม่ได้มีเงินแล้วมีเรื่องให้ใช้มีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์นะ อย่างนี้คือรหัสห้าห้าสองสุขภาพมาแรงแล้วเงินนี่สำคัญกับชีวิต <laughs> ถ้าไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้คนเราคนนี้พอมีเงินไม่ได้มีเงินแล้วมันเสียเรื่องเงินเห็นไหมไปอยู่บนคู่ศัตรูเนี่ยคู่ขมขื่นเสาแปลว่าขม สุขคู่ขมขื่นขมขื่นเรื่องอะไรขมขื่นเรื่องเงิน นะมีกรรมกับแม่มีกรรมกับลูกโอ้ลูกอยู่ราหูเนี่ยเสียวนะเพราะว่าอะไรมันมีโอกาสที่จะเกเรได้ นะบางคนก็เป็นลูกติดยงติดยาได้นะอืม นะวันนี้เราอ่าอ่าถ้ามีอะไรก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ก็คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์ว่าอยากให้อาจารย์สอนเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้นะที่ใครใครที่ดู ของอาจารย์ไปแล้วอะนะ อยากให้อาจารย์สอนอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่าโอเควันนี้เราเรียนเรื่องสุขภาพกันนะว่าให้เลขไหนที่ดาวไหนที่เสียแล้วจนฐานไม่ดีนั่นคือสุขภาพอันนั้นจะมาแต่ถ้ามันเสียแต่มันอยู่ฐานดียังมีโอกาสรักษาแล้วเจอหมอดีรักษาหายได้ นะคะ จ้าสวัสดีค่ะ